และจะช่วยให้ผงชาสกัดตัวก่อนล่วงหน้าด้วยนะคะ สังเกตเห็นไหมคะว่าน้ำที่เราเติมไปจะค่อยๆซึมลงไปค่ะ นำกระดาษกรองไปจุ่มน้ำให้เปียกทั่วทั้งแผ่นนะคะ เสร็จแล้วนะคะก็นำกระดาษกรองมาแปะไว้ตรงตัวกรองของ mokapot นะคะ กระดาษกรองจะช่วยกรองเศษชาไม่ให้เศษชามาปะปนกันกับน้ำชาที่เราสกัดได้ค่ะ ซึ่งถ้าเราไม่แปะกระดาษกรองตรงนี้อาจจะมีเศษชาเล็กๆหลุดลอดออกไปได้ค่ะ ซึ่งจะทำให้ชาเรามีตะกอนชาขึ้นมาปะปนเล็กน้อยนะคะ แต่ถ้าปิดกระดาษกรองไว้แบบนี้ ปัญหานั้นจะไม่เกิดค่ะ ประกอบหม้อต้ม mokapot หมุนประกบกันให้แน่นนะคะ จากนั้นก็ยก mokapot ขึ้นไปวางไว้บนเตาไฟฟ้าแบบนี้ค่ะ เปิดเตาไฟฟ้าไปที่ระดับ ห้า นะคะ KAMYUI จะเปิดฝา mokapot เอาไว้นะคะ เพื่อดูการไหลของชาค่ะ ใช้เวลาชาไหลขึ้นมาประมาณ สามถึงสี่ นา